สวัสดีนะทุกท่าน มากินข้าวต่อนะทุกท่าน กินแกงเห็ดเผาะนะ กลางป่านะพี่น้องเอ้ย อ่า <coughs> ที่นั่ง วี ไอ พี อื้อหือ กรุบกรุบในปาก อร่อยเลยพี่น้องเอ้ย อร่อยมากเลย วันนี้กลมกล่อมกว่าเมื่อวานวันก่อน อือหือ อื้อหือ นะพี่น้อง แตกเปาะเปาะในปาก จะไม่กินบ่
กินเลย ก็มีไข่อยู่ดังแขนนะ ไปกินให้อิ่มเลย เราก็ทำอะไรข่าวเยอะอย่างนี้ ตักฟืนดับไฟกินให้อิ่มเลย น้ำอะไรไม่มีไปที่กิน ตาไม่ต้องเหลือให้เราข้าวนะกินอิ่มเลย จงไว้ทำไมล่ะเรามีขนมอยู่
จะกินไหมแกงเห็ดนี่
ไม่กินไม่ต้องจง
จะกินหมดเลย
อืม
อือหือ
อืม ตา
อืม
ตาดูตา
มาลงหม้อเลย
ตาดูดิ ตาอะไรนี่ ได้ได้สามหน่วยนะตาดู อ่ะ
เห็ดเปาะลูกใหญ่
ถ้าไม่กลับมาตรงนี้นะไม่ได้เห็น
ทุกท่านเห็ดเปาะลูกใหญ่เข้าปากแล้ว อือหือ อือหือ เสียงดัง เหมือนกินหิน มันเปาะในปาก
ดังเมืองแรงเกี่ยว
อร่อยมากเลยพี่น้องกินข้าวปลานี่ ชิ้นสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ผมแกงนิดเดียวนะผมแกงกำมือเดียว หมดแล้วเหลือแต่ผักมัน น้ำก็ไม่เหลือพี่น้องเอ้ย สดน้ำ อื้อหือ อื้อหือ ขอสดแบบ จะๆนะ อร่อย หมดแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่เหลือเลยรอบนี้อร่อยเกิน หมดเลยข้าวก็จะหมดติ๊บ <laughs> ตอนแรกว่าจะเก็บให้คนบ้าเห็ด กินหมดเลย อิ่ม แต่ผู้เอา อิ่ม เรียบร้อยทุกท่าน กินจนข้าวหมดติ๊บแล้วก็ หมดถ้วยเลย ฮะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ